ไปเลยใกล้ถึง
เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรลอยได้ด้วยดูดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนท้องฟ้าเอ้า
เออ เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย <laughs> ทุกคน
เอ๊ะ
สวัสดีครับตอนนี้วันนี้ก็อยู่ช่องวิวครับวันนี้เราจะไปหาสุดขอบโลกของโอนเวิร์กันนะครับไปดูกันเลย
ใกล้ถึงแล้ว
เห็นไหมครับตรงนั้นอ่ะ
นั่นไง ไปเลย
มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตรงไปเลยเพื่อน
สงสัย ตรงไปเลยเฮ้ยไอ้เยื่อ
หึ
ใกล้แล้วว่ะใกล้แล้วว่ะไอ้เยื่อ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนั่นไง
ใกล้แล้ว
แน่ใจนะว่าใกล้แต่มันทำไมดูเหมือนมันไกลจังวะ
เออกูก็
ภาพ ภาพลวงตาย
เฮ้ยแล้วถ้ามันมีจริงอ่ะเออครับเนี่ยเออ เฮ้ยแต่เหมือน
อยู่ดีๆแม่งเป็นแค่พื้นเฉย
มองเผินๆนี่เป็นเกาะนะเว้ยไม่ใช่คือแบบเป็นงานที่คนสร้างทำไม่ได้ทำไม่ดีอ่ะ
อืมใช่
ๆโอ้โหเหยียบทีเดียวเกือบตายนี่อาจจะเป็นเหมือนกันนะคิดไหมคิด
ใช่
ไม่ใช่อันนี้
ไหมไม่ได้เปิดขาไฟนะ
เฮ้ยมึงอย่ากระโดดนะเยื่อคือมึงร่วงแล้วมึงทำอะไรไม่ได้นะ
ร่วงไปเลย
ล่วงเลยก็ว่ายน้ำตาม คิดอะไรมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน
มันดี
ดูใกล้ขึ้นวะ ดูใกล้ขึ้นหรือมัน
มันทำไมมันดูยิ่งขับไปมันยิ่งไกลขึ้น
ใช่
เฮ้ย
อยู่ดีๆ disconnect
ไม่ใช่คือแบบเราอยู่จุดขอบแล้วอยู่ดีๆกู disconnect ออก <gasps> ไอ้ก้าวมึงยืนอยู่ริมอ่ะกูหยุดก่อนกูหยุดก่อน
ไม่เป็นไร
หยุดให้มึงขึ้นนั่งดี
โอ้โห เข้ามาชิดๆอีกนิดนึงเข้ามาชิดอีกนิด
ๆไอ้ก้าวเข้ามา
อะไร
คือถ้ามึงหลุด
ไหน
เข้ามาชิดอีกนิดนึง
ไอพ่นกูคือมึงไปเลยนะ นั่นน่ะ
เฮ้ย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 
เออเออเออ
เออ
เฮ้ยอะไรวะ มานี่มันนั่งตรงนี้มานั่งตรงกลางนี่มึงอย่าไปข้างหลังตรงนั้นกูว่าไม่ปลอดภัย
เป็นไปไม่ได้ อาจจะเกรู้อยู่ไม่โว
ไปละ เนี่ยมันถอยอะไรวะเนี่ยอยากรู้
ไปเลย
เนี่ยโอเคได้ละไม่บักละ โอเคครับ อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับ SCP 307
ต่อไป
SCP-3008
เฮ้ยยืมเมื่อไหร่จะถึงวะหรือว่าเกมนี้ไม่มีสุดขอบโอ้โหยืมมึงดูข้างหลังดิ มึงดูข้างหลัง
มีเอ้ยมันเริ่มใกล้ขึ้นแล้วนี่
ไอ้เยื่อมึงดู
หรือว่าไกลวะ
ไอ้เยื่อมึงดูข้างหลังดิกลายเป็นเหมือนไอ้ข้างหน้าที่เรากำลังไปแล้วอ่ะ
เออใช่
โอ้
อยู่ดีๆมันเป็นแบบภาพบัม8 บิตนี่ไม่เอาเลยไม่ไหวเลยเสียเวลามันเหมือนไอ้เนี่ยนะหนวดดำมันจะเกิดอะหนวดดำ ไอ้ ถ้ากูมาได้แค่ธรรมดานี่มันจะช้าขนาดไหนวะ1 ปีกว่าจะถึง อะไรที่ไหนอะไรอะไรพูดอะไร เวลาเดินทางไปนี่กูต้องใช้เวลานานแค่ไหน
เอ้ยทำไมเรือเริ่มสั่น เจ้าทะเล
เออทำไมกูไอ้เหี้ยทำไมกูว่ามันใกล้ขึ้นวะ
เรือทะเล
เฮ้ย
สรุป
เจ้าทะเลโผล่หัวขึ้นมา
มันขยับได้ เฮ้ยตะกี้มันขยับได้
สรุปคือมันวน
ไอ้เอื้อตะกี้มันขยับได้
วนวนรอบโลก วน
เออมันดูขยับอ่ะ ไม่สิมันขยับ
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนจะใกล้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
อยู่หลังแม่งก็ไม่ได้อยู่หน้าก็ไม่ได้
เฮ้ย
โห
เอ้ยไอ้ก้าวไม่ไอ้ก้าวจะตก
ไอ้เก้า
เอ้ยหรือว่านี่คือสมบัติที่เรียกว่าวันพีซกันนะ
ไอ้เก้ามันจะตายยังวะ โอเค
เฮ้ยบิน ไปเลยใกล้ถึง
เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรลอยได้ด้วยดูดิเฮ้ย
เออ เออ
ไอ้เอื้อเปลี่ยนน้องฟ้าเอ้า
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย <laughs> ทุกคน
เออ
มันคืออะไรวะ
หรือว่านี่คือสมบัติของวันพีซกันนะ
เฮ้ย มีมอนด้วย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้
อ้าว
โลกใต้น้ำทุกคน
วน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 บอกแล้ววนกลับมาที่เดิม
เฮ้ยทุกคน
ไม่วน
มันคือโลกใต้น้ำ
มันคือวันพีซไงล่ะ
มันวนกลับมาที่เดิมไม่มีอะไรหรอกโอ๊ะ
เฮ้ยทุกคน อ๋อ เวลากูลงข้างล่างกูก็วาร์ปมาตรงนี้โอเคก้าวพวกเราเพิ่งรู้
ว้าว
เข้าใจ
เฮ้ยแต่เราอาจจะเป็นคนแรกที่เอาเรือเข้ามาในนี้นะเว้ยมึงลองคิดดูดิ
กูวาร์ปมาแล้วกูวาร์ปเข้ามาแล้ว
เราอาจจะเป็นคนแรกที่เอาเรือเข้ามาเราลองวิ่งต่อไหมทุกคน
มันตอบโอ้โห
เออ
เออเฮ้ยอาจจะเป็นสมบัติของวันพีซไง
เนี่ยคือเราได้เรือมาคือแบบเราอาจจะเป็นคนแรกที่เอาเรือเข้ามาในเนี้ย
อะไรวะ
ไอ้ก้าวมาเร็ว
วนรอบ วนรอบโลก
เฮ้ยมันติดว่ะทุกคนติดมันติดอะไรวะเนี่ยหรือว่ามันเป็นสิ้นสุดของแบบนี้แล้ว ให้ระวังนะเอื้อ New World อาจจะมีนะ
อยู่ที่เดิม
ตรงนี้มันไม่ตายไม่ใช่เหรอ ทุกคนตรงนี้มัน
มันเดินบนน้ำได้แต่ตรงเนี้ยตกน้ำ
ตรงเนี้ยเหรอโอ้ยเกือบตาย
ตรงนี้
ไอ้เอื้อแล้วถ้ากูตายเอื้อแล้วถ้ากูตายแล้วกูลงประตูมิติมากูจะเจอมึงไหมวะ
ไม่ถึง ไม่เออว่ะเอ้ยไอวินลงไหม
เฮ้ย ไหนกูล องตายดิ
โอ้โหนี่มันทฤษฎีอะไรกัน
ผมลองตายดูแล้วดูซิว่ากู
เอ้ยไอ้ก้าวอย่าขับอย่าขับเอ้ยไอ้ก้าวอย่าขับ
โอเคกูไปละ ชึบ อ้าว ไม่เห็นเฮ้ย แต่กูได้ยินคนแดดกันอะเอ้าเฮ้ยเอื้ออยู่ดีๆกูขยับ
โอ้โห
ไอ้ตะกี้กูอยู่ดีๆกูขยับอะเฮ้ยทุกคน
ขยับ
กูไม่เห็นพวกมึง
โอ้แปลงร่าง
ไอ้เอื้อกูไม่เห็นพวกมึง
อ้าว
หรือว่า
เดี๋ยวนะ ลองออกไปดูดิ
อย่าบอกนะว่า
ลองออกไปดู
ไอ้เอื้อ อาจจะทำเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วทุกคน เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนอยู่นี่
ไม่ยังไงอ่ะ ไรประโยชน์
ไอ้เหี้ยเราลองขับเรือต่อ
ตอนจบคลิปก็ฝากไว้ว่าไรประโยชน์
ตอนจบคลิปก็บอกไว้เลยนะมันไร้ประโยชน์นะ
ไหล
อย่าหาทำ
อย่าหาทำ
อย่าครับ
มัน ไม่ใช่โลกใต้ทะเลอะไรทั้งนั้นอะ ใช่ไหมเอื้อมันไม่ใช่โลกใต้ทะเลอะไรทั้งนั้นอะ
โอ้โหชัดเจน ชัดเจน
คือมันไม่ใช่โลกใต้ทะเลมึงต้องเข้าใจเลย
เสียเวลา
คือมัน
สิ่งที่อุคูซาคีเรือมา
คือ มึงก็แค่เวลามึงก็โห ไอ้เอื้อกูไปด้วย
ไรประโยชน์